กินหนุก เที่ยวหนาน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไบกันนะครับผม <laughs> เอ่มไม่ใช่ต่างประเทศนะ <laughs> แต่เป็นในประเทศไทยนี่แหละครับ ดูไบคาเฟ่นี่เองครับ เขาใหญ่ ไม่ใช่ที่ไหนไกลครับ เข้ามาเลยครับ ตอนแรกก็เห็น โอ้โห ทางเข้าด้านหน้านี้ก็ โอ้ย อลังการเหลือเกิน เห็นแล้วแบบ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ อยากเข้าไปดูข้างในเหลือเกินว่าข้างในเนี้ยจะสวยสดงดงามขนาดไหน อ่า พอเข้ามาข้างในครับ ดูเหมือนจะโล่งๆนะครับ แต่งแบบง่ายๆสบายๆ แต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่เห็นครับ ก็ไม่โล่งอย่างที่เห็นครับ ก็จะมีนู่นนี่นั่นให้เราดูครับ เนี่ยครับ จะเป็นนกยุงนะครับ แต่เป็นนกยุงสตาฟนะครับ เอ่อ ไอเราก็ไม่แน่ใจว่าของจริงหรือของปลอมนะครับ แต่ว่าที่เขาจะขึ้นชื่ออะไรก็พวกชุดชาเนี่ยครับ ชุดชาที่ดูเหมือนจะขึ้นชื่อมากนะครับ แล้วก็มีขายด้วยนะครับ ขายชานะครับ แต่ขายชุดชาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมไม่ได้ถาม แต่เขามีชา ชาแบบชาเฉพาะของเขาเลยอะครับ ขาย อืม อันนี้ก็ให้ดูของตกแต่งภายในก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีส่วน outdoor ด้วยนะครับ อันนี้พาดู indoor กันก่อน อ้อ แต่ก่อนจะพาไปดู outdoor นี่ครับ ที่ขาดไม่ได้ <laughs> ก็คือขนมเค้กและเครื่องดื่มนี่เอง อ้อ ที่นี่มีไอติมด้วยนะครับ แล้วก็อาหารแบบง่ายๆอยู่ครับผม อ๋อ มีอาหารจานเดียวด้วยนะครับ โอ้ย ที่สำคัญครับ ผมลืมบอก ที่นี่มีช็อกโกแลตดูไบด้วยนะครับผม โฮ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  อืม ใครอยากลองมาชิมช็อกโกแลตดูไบต้องมาดูครับ อ๋อ ผมลองแล้วนะครับ แต่ เอ้ย อยากจะบอกว่า อืม มันโอเคมาก นี่ครับ อันนี้ผมสั่งอันนี้มา ฮอกไกโด milk cake นะครับผม ต้องบอกว่า อื้อหือ คือกลิ่นฮอกไกโด milk นี่แบบโหตีขึ้นจมูก อยู่ในปากแบบหอมอร่อยมากครับ เพราะตอนแรกก็ไม่ได้วาดหวังอะไรไว้มากมายนะครับ แต่พอได้กินปุ๊บ โอ้โห แบบสุดยอดมาก คือถ้ามารอบสองได้มีซ้ำครับผม อืม ก็นี่ครับเราออกมา outdoor กันต่อครับผม นี่ครับ โอ้โห เห็นแต่งสีสันแต่งไฟแต่งอะไรนี่ ผมว่าตอนคืนน่าจะสวยแหละ โอ้ มาดูไบครับ ต้องมีทะเลทรายครับ ขาดทะเลทรายไม่ได้ครับ อ่า เขาทำเป็นพ็อปให้นิดหน่อยก็ถือว่าโอเคครับ ถ่ายรูปสวยครับ เนี่ย นี่จะเป็น อ่า โซนทะเลทรายนิดนึง อ่า แล้วก็มีบ่อน้ำครับผม แต่ เฮ้อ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  แต่ว่ามีแต่บ่อนะครับ <laughs> ไม่มีน้ำนะครับ ถ้าเกิดมีน้ำด้วยอันตรายครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ย โซนนี้ทำแบบ อื้อหือ เหมือน เราไปต่างประเทศชัดๆ นี่ครับ ต้นปงต้นปาล์ม โอ้ย แล้วท้องฟ้าสีฟ้า โอ้ย เป็นอะไรที่สวยสดงดงามมากครับ อยากจะบอก มุมถ่ายรูปเขาก็มีเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน อันนี้นี่ผมชอบมาก มุมตะกี้สวยครับ แล้วก็มุมนี้ครับ เขาจะทำสไตล์แบบ อ่า แขกๆหน่อยนะครับผม ก็คือจะมาให้ถ่ายรูปแล้วเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอกได้ครับ แล้วก็การตกแต่งภายในนี่คือแบบสไตล์แบบเนี่ยครับ อาหรับว่ากันไปครับ นี่ครับเขามีชุดให้เปลี่ยนถ่ายด้วยนะครับ ฟรีนะครับผม อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนนะครับผม โอ้ ปิดมิดชิดครับ ไม่ต้องกลัวครับ อ่ะ เราพามาดูมุมถ่ายรูปต่างๆนานากันครับ คือเผื่อใครเห็นแล้วแบบอยากมาถ่ายอยากมาบิ้วอยากมาอะไรต่อมีอะไรก็ได้นะครับผม แต่มาแล้วก็ช่วยอุดหนุนเขานิดนึงนะครับ เพื่อความเขาเรียกอะไรอะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของที่เขาเนาะ เนี่ยครับ อ๋อ ที่สำคัญนะครับ ที่นี่มีสนามเด็กเล่นแบบมินิด้วยนะครับ ถ้าใครพาลูกพาหลานมาอายุแบบสัก สามสี่ ขวบ สี่ห้า ขวบอะไรประมาณเนี้ย เอามาปล่อยไว้ได้เลยครับ สบายๆ อ่า เราให้ดูมุมกันต่อไปเรื่อยๆครับ ถึงบอกถ้าจะมาเรื่องมุมถ่ายรูปนี่ผมว่าไม่ผิดหวังครับ เยอะครับ ต้องบอกเยอะมาก แต่อย่าคิดว่ามาแล้วร้อนนะครับ เพราะตอนช่วงที่ผมมานี่ โอ้ย ลมพัดโกกอยู่แทบจะตลอดเวลาครับ เย็นครับ ว้า คลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ฮ่า เสียดายจุง ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเขาใหญ่ก็ลองแวะเข้าไปดูเข้าไปชิมเข้าไปชมกันนะครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ถ้ามีกระดิ่งก็ฝากกดสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรากันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย